อุ้ย ขาด สวัสดีพี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้พ้อกับหนุ่มอีสานเมาะๆแมะๆ วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเลาะดงเลาะป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเฮาก็พ้อดอกแรกแหกหมานของเฮาเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาสองคนจ้า กับลุงปี หมู่เพิ่นก็เต็มดงหนึ่ง แต่ว่าเฮาบ่ได้มานำเพิ่นเนาะ เฮามาไผมามัน มาลุ้นมาชมนำหนุ่มคือเก่าจ้า พิกัดกับป่าอำเภอคำเขื่อนแก้วคือเก่าเนาะ มาฮอดขี้เก่าเมื่อคืนพี่น้อง เห็นสองดอก แม่นอยู่บ่เย็น
ก็ซ้ำนี่
ก็บ่ล่ะ สองดอกกับน้อยๆนี่นะ โอ้ นี่ นี่ดอกสาม กี่บ่บ่หมดสมอ
แม่น เขาก็สอน เขาก็สอน
มีอีกบ่ เอ๊ะ บ่แม่นดอก เอ้า พี่น้อง สี่ดอก นี่ดอกหนึ่ง
เอ๊ะ
<laughs> หาอีกตัว
มีแต่หัวใช่ปะ
หามันพ้น เอา ลุงปีเห็นจักดอกเย็นเป็นห้าล่ะ เฮานี่บ่เห็นดอกเดียวกัน นี่หนึ่ง สอง สาม นี่สี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่สี่ บานพุ่นห้า นี่หก คือได้หกเย็น เอาอีกแน่ พ้นเป็นตากะ เขาก็พอเนาะ นี่ดอกนี่บาน อยู่ง่าไม้ ขี้เก่าพี่น้อง ได้ส่ำนี่ เฮาไปหาตื่มกันอีก
ขะยาว
พ้อจุ่มหนึ่ง
เกิดส่ำนี่ล่ะ ก็สั่น เฮ็ดอัน
บ่ เอีย บ่มีอีกบ่เย็น อุ้ย ขาด อ๋อ เป็นน้ำนิ่มบ่เห็นดอกเด้อ เป็นน้ำนิ่มมากลางเว็นนี่บ่เห็นเห็ด บ่เห็นเห็ดดิพี่น้อง กลางเว็นกับกลางคืนบ่คือกัน
เห็ดนี่ขี้ลายก็มี แล้วก็แล้ว
บ่มี เหยียบไปเรื่อยๆ ตั๊ว โอ้ หน่อยปานนั้น ก็ตาดีเห็นนี่เนาะ
กำลังเสีย
สีน้ำตาลพร้อมพี่น้องเอ้ย ก็ยังเห็น
ปีหนึ่งข้าวคนเขาบ่ทันหลายเนาะ
เห็ดน้ำหมากพี่น้องคืองามแท้ ดอกนี้มันล่ม บ่เอาดอกเนาะ เอาแต่ดอกนี้ โอ้ มันเป็นป่า มันต้องมีว่ะ เข้าทางสิพี่ซะ พี่น้อง มันเข้าบ่ได้
เหง้าไม้
เหง้าไม้
ดีดีว่าซั่น
ดีดีว่าซั่น คนยังบ่เห็น ย่างโดนโดนพี่น้อง กว่าสิได้เห็ดเผิ้งสองดอก น้ำหวานเป็นชั่วโมงแล้วล่ะ เห็ดอึดมื้อนี้ บ่เคยเก็บเห็ดแบบสิ้นหวังปานนี้จักเทื่อ โอ้ งามงามงาม สิ้นหวังแปลว่าย่างดนพี่น้อง ย่างดนกว่าสิได้เห็ด ก็เมื่อยตัวละเนาะ ย่างบ่ได้เห็ดวัน ไคแน่นี่ เดี๋ยวไปตื่มกัน
คนย่างไกลมันอยู่ไกลตีนพู้นเนาะ
ดอกนี่คืองามแท้พี่น้อง โอ้ โอ้ แล้วก็ดอกนี่ เห็ดไข่น้อยดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดก็หายากยากพี่น้อง มื้อนี้ เห็ดอยู่ตามันพอ 10 ดอกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ใส่ โอ้ย แหง่อยู่ปานใดก็สิได้เอาตัว มันอึด สิได้กีมเอาตัว
เนาะ
โอ้ มันเอาขึ้นได้ โอ้ย พุ้นอ่ะ มันเฒ่าไปแน่เหรอ ม่วนดอกอื่น
เปื่อยเหรอ
โอ้ย ดอกนี้เอาบ่ได้
เดี๋ยวเบิ่งดอกก็มันจะเปื่อย
เอาไว้นี่แหละพี่น้อง ให้มันเกิดใหม่ เกิดคาขอนแล้วขึ้นมาบ่ได้ก็เลยเน่าไปตัว มื้อนี้เก็บเห็ดยากที่สุดพี่น้อง ยากหยังวะติ ย่างไปไสก็บ่พ้อ ก็เลยสิได้ออกเมือซื่อๆ เห็ดบ่มีเลย ทั้งๆ ที่มื้อคืนเฮาก็ได้แกงอยู่ เอายานางบัดนี้ มื้อคืนมากลางคืนก็ยังว่าได้เห็ดปวก แกงใหญ่หนึ่งอยู่ เห็ดไข่ก็ได้อยู่ มากลางเว็นแล้วบ่ได้หยัง เดี๋ยวหาซ้ำออกไปฮอดรถ หามันได้ตื่มกันจักดอก เอายานางซั่นตั่วพี่น้อง
ได้เห็ดก็เอาไปทั่วที
บ่ได้เห็ดก็เอาไปทั่วทีปแหล้ว มื้อนั้นก็เก็บบักเหลื่อม มื้อคืนก็ ก่อนสิออกจากป่าก็เก็บผักติ้ว แกงใส่เห็ด มื้อนี้บ่ได้เห็ด เอายานางบาด เอาซุแนว <laughs> มันบ่ได้เห็ด นั่น แนวใส่ตาเรา
แล้วคนบ่ได้ย่างแถวนี้
คนบ่ได้ย่างถนนซั่นบ่ โอ้ย มีดอกเดียวจ่งไว้คือเป็นตาฮักแท้ อยู่ข้างทางเดี๋ยวพี่น้อง สิหาออกเมือตั่ว มาพ้อดอกนี่ซะ อุ้ย คือดีแท้ เฮาหาหมู่มันบาด หาหกตื่มกัน หาหมู่มัน มันก็ย้ายตั่ว เฮาเก็บมันหลาย โอ้ ดอกนี่คืองามแท้ งามบ่พี่น้อง ดอกนี่
งามดีเลยนี่
เอาบักนัดน้อยตัวนั้น
ผู้แรก มันสิไปเกลือเฮาก็งามเลยก็ได้
มีอีกบ่เห็ด
ไปซิม
โอ้ นัดน้อยภูแลคือน่ารักแท้ พี่น้องนี่ ตาฮักตา เออ โอ้ย ปัก ย่างมาไปทั่วทีปทั่วแดนก็เห็นอยู่ งาม งาม พี่น้อง งาม ธรรมชาติสร้างสรรค์อีหลี เบิ่งติล่ะ ความงามของเพิ่น แน่ เออ กล้องก็บ่โฟกัสเด้ยามนี้ นี่พี่น้อง เอามาฝากพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่ได้เข้าดงเข้าป่า เอามาเบิ่งนำหนุ่มนี่ล่ะ เห็ดดินจ้า โอ้ พี้ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เฮาฮอดทางออกแล้วเด้พี่น้อง โอ้ มันต้องลี้อยู่ป่านี่มันจั่งเห็น <laughs> แต่ลิตนแท้ ก็สิพาพี่น้องอวยเมือละบาด มื้อนี้เห็ดก็บ่ได้พี่น้อง เห็ดเฮาได้ส่ำนี่มื้อนี้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง นุ่มพาพี่น้องย่างดงได้ส่ำนี่ ก็ขอบคุณพี่น้องที่มาย่างจนว่าออกป่านำกันเนาะพี่น้องเนาะ จนว่าฮอดถนน กะขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้ก็มีเห็ดมาฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะ นุ่มกับลุงปีก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนุ่ม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ